ค่ะ คลิปนี้จะพูดถึงการออกกำลังกายนะคะ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวค่ะ เพิ่มลดแรงที่กระทำต่อข้อต่อนะคะ หรือเรียกว่า core stabilize นะคะ วิธีการค่ะ ก็คือวันนี้เรามีลูกบอลด้วย จะเพิ่มความยากไปอีกนิดนึงนะคะ ท่าเริ่มต้นนะคะ คือท่านี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ยกขางอเข่าคอสะโพก แล้วเอาบอลไปวางไว้ที่ระหว่างขาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เอามือกับเอาขาลงแบบนี้ นับเป็น1ครั้งนะคะ หยิบบอลนะคะ วางขาลง แบบนี้นับเป็น2ครั้งนะคะ ขึ้น เอาบอลไว้ที่หว่างขา เอาขาลง นับเป็น3ครั้งค่ะนะคะ โดยเราจะรู้สึกเมื่อยบริเวณแกนกลางลำตัวนะคะ ข้างหน้าและก็ข้างหลังนะคะ อาจจะได้ช่วงขากับช่วงแขนไปด้วยนะคะ อันนี้จะได้ทุกส่วนนิดนึงนะคะ เซตหนึ่งทำประมาณ 20 ครั้งนะคะ วันหนึ่งทำประมาณ 3 เซตค่ะ